60,000
ครับผม
แล้วก็ทิ้งมือไป
เอาเลย
ตีไหนครับ
แวนดิ
ไม่ป้องกันครับ
ทิ้งไป
เฟิร์ส เอาแวน
ก็ต้องป้องกันแล้วล่ะรอบหน้ามันโอ้
เอาแวน
โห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 วู้ฮู้โดนแล้ว3คีโอ้ my god
อันนี้เหมือนเดิม
สวัสดีครับพบกับช่อง TR Vanguard ครับผมนี้อยู่กับช่วง TR Fight ครับวันนี้เป็นการเจอระหว่างโกพลาดินกับคางเงโร่นะครับผมเป็นไงก็รับชมกันได้เลยครับ
โกลิน เอา
มาครับผม
สอง เปลี่ยนหนึ่ง
โอ้โหจริงเปล่า
ตอน15 25 35
25 35 45
เปลี่ยนหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ย
ด่าทำไมเนาะ
กาเบดเหรอ อาจจะเป็นผู้เรือนรางกาเบด
43ถูกไหม
5 25 35 10
อะไร
อาจจะเป็นผู้เรืองรางกาเบด
สามลูกเลยสามใบ
5 3ได้ก่อน ตีพลังแวนจริงนะ
หมดวะ
อย่างยิงฉุบ
ดอพลังแวนดอได้
ออกช้าได้เปรียบไว้
ดอ
คุณ
น้อง
พลังแวนดอได้
นุครับ
เข้าเทิร์น
ขอสองขีด
ถ้าคุณจะเล่นอย่างนี้ครับ
จั่ว ผมจะได้เอาจริงแล้วนะเทิร์นนี้
ผมถามจริง
ผ่านครับ
ตัว ไลท์
คุณมาเดาจริงผม
ตัว
ลงวอเตอร์ฟอลเลย
ผมไม่ได้ตั้งใจ
พอนี้ ตีเลย
ผมไม่ได้ตั้งใจ
16 มิดเลยไม่ให้แดม
เช็ค
เทิร์นจั่ว ไลท์
ห้า
สกิลทิ้งหนึ่ง
เท่าไหร่26 28
เมื่อกี้ก็มิดไง
26 เอง
ทิ้งบนมือหนึ่งครับทิ้งเป็น
เอามี30
หา
มี 8
กาเตเลตโต
10 2 8
สกิลบนมือครับ
เท่าไหร่
20เลย
แป๊บหนึ่งไลท์ก่อน Excel 2 ครับ
อืม
สกิล Excel 2 จั่วหนึ่ง
ไม่ใช่
Battle 8,000
คี
โอ้ชิตกี่แกสี่ใบ
ครับ
ปล่อยเลย
ได้เดียวครับ
เอาเลย
เช็ค
28
ผ่านครับวันทันเดอร์
เช็ค
อันนี้
แวน แอนดอ
8
อ่า
43 28 38
เอาโซ่
โอเค
38เข้า
ตัวหนึ่ง
ผมไม่เคยเจอเขาหรอก อ่า คนก่อนบ้านลูกนั้น
เข้าไปลูก ไปเจอทิก
รับครับไม่กาด
23 เช็คออกข้าง
อยู่ได้ฟอนต์แถวหน้าบวกหมื่น
ไม่เข้า
ก็เทิร์นจั่วการ์ดครับ ไล่ครับพัติน่าเอเซล Excel 2จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ใช้ไม่ได้ใช้เทคได้แค่ครั้งเช็คได้แค่ใบบนสุดอย่างเดียว
28 บาท
โดด โดด
เอ้ยเอาถูกไหม28 2ขีด
โดด ไม่กดเทค
8 2 4
เทคพัติน่าเปลี่ยนการได้เช็ครอบเดียว เพราะว่ามีไม่มี2ใบ มือ3 Battle Phase
8 2 4
ขอ 5,000 ครับ13
8 2 2
มีแดมเยอะนะมีแดมบ้างนะ
5,000
Vanguard ครับ 20
ปล่อย
ที่แปด 38 ดี
สกิลเปิด 2 รอบแรก โดดเป็น Wonder Accel
ลองจับเปิดปุ๊บปุ๊บโดนดี
เช็ค
เช็ค The Drive Trigger
ตายนะตายนะกันเลย
มาพีจี
Draw Trigger ครับ พลังให้ข้างนี้ได้จั่วการ์ด 1ใบ
เอาค่า
สกิล Wonder เกิดก่อน
แดงเดียวโดน
โดดเป็น Wonder โดดเป็นเกรด1
38
Second Check
สแตนดอ
ไม่มีอะไรเป็น One Accel 24อันนี้14ครับขอ5,000
เช็คฮิวออกแวน ฮิว
ข้างครับ17
เอาไปดิ
24ครับขอ5,000อ่านครับ
วอเตอร์ฟอย
แพ้โอทัฟฟอร์ด
แอนดอ ไลท์ อ๋อฟอนไม่มีอีก
เกินปุยมุย
ลืมเอามาลืมมาโทษเลย
เกินปุยมุยเอาใช้ไปก่อน
อ่ะอันใช้เพราะจำเป็นก่อนนะ
กูไปก่อน
เจ็ดก็ไป
เขาจะเป็นของเอดมินเวฟอะ
แล้วก็ถ้าเกิดเสียบัตรที่สูงกว่าสมบัติสองจั่ว
ว่าไป
หมดนะโซหมด
ไม่มีอะไรเล่นเลย โซบัส บวกหมื่น
ครับผม
แล้วก็ทิ้งมือไป
เอาเลย
ตีไหนครับ
แวนดิ
ไม่ป้องกันครับ
ทิ้งไป
เฟิร์ส เอาแวน
ก็ต้องป้องกันแล้วล่ะรอบหน้ามันโอ้
เอาแวน
โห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 วู้ฮู้โดนแล้ว3คีโอ้ my god
อันนี้เหมือนเดิมได้
อ่ะ
ฟอนแถวหน้าบวกหมื่น
แค่ เอ้ยบวกได้
บวกแค่ไหนบวกแค่ไหน
มาสองใบกูตายอีก
ทิ้งมา
อ่ะ
ที่กลับมากี่ใบแล้วครับ
อ่ะเช็ค
ทิ้ง
ไอ้เหี้ยโกงกูเด็กเหี้ย
มีหนึ่ง มีสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเลย
ก็เดินจั่วการครับ แพตติน่าสกิล
บนมือมีอีกสอง
เช็คอันนี้เปลี่ยนครั้งเดียว
กดไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
สองแล้วพี่
Battle Phase ครับ
ฮะเจ้าไงที่ได้เจ้าพีจีสองใบเนี่ย
14ครับขอ 5,000
เอาเลยเช็ค
ใช่
อีกใบหนึ่ง
โอ้น่าเกลียดเกิน
ฮิวครับ เอาแวนนะ
อะไรครับเนี่ย 20 Vanguard ครับ
ไป
ถูกไหม
เอาเลย
โอ้ย
เปลี่ยน trigger 2ใบ
เปลี่ยนไปครั้งเดียวครั้งเดียว
ครั้งเดียวคิดก่อน
วอเตอร์ฟอลจงมา
โอ้ไม่พอเลย เก็บไว้ก่อน
โดดเป็นคนนี้ครับ ได้เช็ค skill คนนี้ก่อน
ได้ไหม
ทิ้งมันมือหนึ่ง
เท่าไหร่
15มีใช่ไหม
เขียนด้วย
อันนี้ก็ถือว่าขึ้นมือเนาะเพราะว่าเช็คแต่
ขึ้นมือขึ้นมือละ เช็คถือว่าขึ้นมือแล้ว
ที่ซัดด้วย
ทิ้งไว้นี้เปิด3
สีพลังข้าง
โคตรเอา
โดดไปเลย สลับ
18 3ขีดสี่
อยู่ดีก็ได้โจฟรี1ใบ
แต่ของหมื่น
ตัดไหมครับ
สามคิ
มือละ3
จะใช่ไหม
skill เนาะได้โจหนึ่ง
ไม่ได้ครับแล้วก็
second check ฮีรุโทริกา damage ที่ไก่คือเมื่อกี้ได้ฮิวใช่ไหม
อยู่ได้
พลังให้ไงข้างบนก็ตีไม่เข้าละ
ถ้าแวนถ้าให้แวนตีเข้า
ให้แวนก็ได้
ตีเกต
อ่าฮะ skill โฮเวล จั่วหนึ่ง
21เอ้ยไม่ให้19พี่
โดดหนึ่ง
19
โดด บวกหมื่น
ไม่น่าจะอยู่
จะเป็นตี27นะ
23
ซ้ำอีกรอบนะ
มือเหลือ5
23
โอเค20
27
38
ดีกว่าดีกว่าให้ตี
เอ้ย 30
ผ่าน
แหวน
30 30
ตีไม่เข้า
ดีกว่าให้ตีแหวน
Stand and draw โอเวอร์ลอด ฟอร์ดแวน
เชิญครับน้อง
28
มันคงไม่คีๆใส่กูใช่ไหมรอบนี้
อ่ะ
จะไม่คีๆใส่กูใช่ไหม
28 3
ไม่รู้
แล้วหนึ่งที่กะ
ติดสัตว์ ตาชี้มา
ล็อกเลย
เทคคินาร่า
เก็บสาม
หนึ่ง สอง แล้วก็สาม รีไทาย
บวกไป3 ตัว
ตัวหนึ่ง
15,000
ผมว่าน่าจะทิ้งอะไร
คัตเตอร์ชาร์
นะ ทิ้ง
หมดแล้วเหรอ
โซบาร์
อ๋อนึกว่าหมดแล้ว
ไม่
มีเยอะ มีเยอะ
เขาเดินจัวเลือกจัว
สี่สาม
ไม่บูทด้วย รับไม่กาด
ปกติเขาทิ้งไว้ก่อนนะ ก็ทิ้งตัวที่
คีออย
อย่างเช่นทิ้งตัวเกรดสองเพราะว่าเบิร์นเอาเกรดสองเข้าใต้กล่อง
น่าเกลียด ฮิวไม่ได้พลังแวนดอพลังแวน3-2
ทิ้งเทลเฟรมไง
อ่ะ
28
ทิ้งหนึ่งทิ้งสองไป
จริงเปล่า
ชุบเนลเฟรม
โอ้โห
เอาไป
ใบ ใบเดียว
ใบเดียว
โอ้โห
ไม่ลง
พีจี
ไม่กัด
ไปหนึ่งเออแวร์ละ
เราก็ลุกได้แค่ตัวเดียว
ลุกได้สองตัว
ดอ
เออ
ลุก
ตัว
จั่วไปเข้าเทิร์นจั่วการ์ด
ลุกมา เพื่อน
ไลท์
ถ้ามีเนลเฟรมก็ลุกได้ลุกได้ตัวเดียว
แพตติน่าเอเซล
ลุกได้แค่อย่างละตัว
เนลเฟรมมันเชียร์นะ
เอ็กเซล 2จั่วการ์ด1ใบ
ก็ถ้าเกิดมีสองตัวก็บวก
สกิลก่อนเลยแพตติน่าความไว้ก่อนเดี๋ยวลืมรอบนี้เช็ค2รอบนะใช้ได้
บวกตัวละ 5,000
เออ
2รอบ
รู้
โอเค
ไม่ขึ้นเอ้ย
โดดนี่
30
โดด
33
สกิลทิ้งบนมือ1
จะแพ้เดี๋ยว
เปิด 3
อยาก
โดด1
พีผมไม่ตายคุณตายนะครับคุณ
ตัวนี้ สลับ
เข้าพีจีคุณมาอยู่บนมือ
ลง
มีทำนี้
บานจั่ว
เอาว่ะคังเอโร่แอดเอกกี้แม่งออก
เป็นเจ็ด
เกรดสาม
โคตรดีเลยว่ะตอนนี้
หมดแล้วมือ
อ่ะตัดไหมครับ
เออ
สกิลครับโซบาร์
ตัวไม่พอ
เลือกเป็นเคาน์เตอร์ชาร์จ
ถ้าคน
บวก 3,000
โซหมดสินะ
ใช่ ลง
สกิลได้จน1น่าเกลียด
นี่
มือละ3
ลงเก็บดอกหนึ่งใบเก็บ
แพทเทิร์นเฟส เล่นเลย
เก็บแล้ว
22
เก็บหนึ่ง
เอาเลย ขี้ตาย
ยูอีไปก่อน
เปิด2 สกิล
เก็บฮิวไว้ก่อนไม่ได้จั่ว
โดด
แล้วก็ทิ้งการ
เช็คเดอะไดทิกเกอร์ฮิลทิกเกอร์ฟื้นฟู1ดาเมจ พลังให้
อยู่กลับมาอยู่บนกองแล้ว
บาย
ตอนนึงนะ
ตอนนี้บายมีเจ็ด
พลังให้น้องคน
ถ้าห้าได้เตะหนึ่ง
นี้
ไอ้
เตะหนึ่ง
สกิลไม่กด
ไอ้
เปิด 2
ไอ้ดูดิ
แล้วโมเยอะ
บอกให้เป็นไอตี
เช็ค ไม่มีอะไร สกิลดินเดน โซบาร์
ยังเจอในดอกกี่ใบ
เลือกจั่ว
เลือกจั่วเลือกเคาน์เตอร์ชาร์จขอเลือกจั่ว
มีไหม ไม่มีโอเค
ไม่บวก 3,000 โอเคป่ะเช็คเลยครับ
อืม
โอเค
ใบหนึ่งคู่แข่งได้เตะเพลิงหนึ่งใบใต้กอง
เท่าไหร่
ขอ5,000ครับ16
ใบห้า
หมื่น
5,000ครับ 14
กับเด็กคอ
เกียร์
โอ้ย15,000
14ครับขอ5,000ตีแวนการ์ดครับ
เท่าไหร่
มือกี่ใบ
เมื่อกี้ตัวนี้อยู่เพิ่งลงมาถูกป่ะ
อ่ามีพีจีใบหนึ่ง
ถูกไหม
อืม
กี้เพิ่งลงมา บวก5,000ไอ้บวกเป็น10,000 27ถูกไหมเพราะตัวนี้เมื่อกี้มึงเล่นไปแล้วแถวนู้น
28
15 2 ขีแวน
24ครับ
โดน
เชี่ยมันรอดแล้ววอเตอร์ฟักก็จะมาตามสเต็ป
วิ่งเลย
15 2 ขีแวน
ไลท์ครับวอเตอร์ฟักแมน
อ่า
ดิเกตว่ะ
15 2 ขี ตอนนี้13 13 25ตอนนี้ได้เข้า
ไม่มีนีโอเฟมไม่มีนีโอเฟม
เดี๋ยวก็ลุกได้นะ
ได้เข้าไม่ได้ดอกสองไลท์
กูไม่กลัวหรอกลุกอะกูกลัวมีนีโอเฟมมากกว่า
ตอนนี้ ตัวนี้เช็คสองได้
สองไลท์เป็น35
คอยอะ
หมดมือว่ะ
43ไม่ถึง
มีแล้ว
บูทเปล่า
ข้างข้าง
แหวน
จะตีอยู่ที่
คีข้างข้าง
43 เนาะถูกปะ
กูต้องมานั่งการเลี้ยงข้างไอ้เหี้ย
43 ครั้งนี้ตีเท่าไหร่ 13
ข้างตัวนี้เมื่อตีใบดอกหนึ่งใบ
13เอง
ขอดูดอก
43เช็คเป็น63เนาะอันนี้52
เอฟเฟกต์ตัวนี้ใช่ไหม
52 72เอ้ย
เมื่อตีใบดอกหนึ่งใบ
52 67
บอกว่าให้เอาเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าแต่ได้แค่เกรดศูนย์
นี้ตีเท่าไหร่นะ 43 เช็คเป็น 63 67 มิด มือละ 3
ตอนนี้ 18 28 3ขีด ตีเสร็จแล้วโซจั่ว
ทิ้งสอง
ใช่
ลุก
ครับ PG
ตี
จบเทิร์นแล้ว
มือละ1
ไอ้เหี้ย
แล้วก็
หมื่น
15,000 Final Turn
เมื่อกี้2เช็ค2 ได้เป็น 4เป็น5ตอนนี้ยัดโซจั่ว
พอฮิวกูหมดแล้ว แม่งตัวเล่นไม่ขึ้น
skill แพตติน่ากดไว้ก่อนขอ 5,000
ผมพีจีใบหนึ่ง
6
อ่ะ
14
ตายตายเหี้ยฮิวหมด
เปิด2ก่อนขำๆไงก็นี่แหละ
สามสี่
เช็คเปิดอีก 2
ตอนแรก 4ใช้เช็ค2
โอ้โห โอ้ my god ก็จบกันไปแล้วครับผมระหว่างโกพาลาดินกับ
เผื่อไม่มือปลอม
ทางด้านของแคนอย่าง
คาเนโร่
คางเงโร่ครับผมก็จะเป็นโกพาลาดินที่ชนะไปครับผม
ตัวเล่นไม่ขึ้น ตัวเล่นไม่ขึ้นเฮีย
และสำหรับคลิปนี้ครับผมก็มีแค่นี้ครับผมขอขอบคุณ
โอ้โหกูว่าแหละโอ้โห
สปอนเซอร์อย่าง Monitor Card Shop ด้วยนะครับผม
ตัวย่องมา
ส่วนใครที่อยาก pre-order
Pre-order VBT 05 นะครับ
ดี
ทักที่เพจเลย
ทักมาที่เพจได้เลยนะครับผม ก็มี clan ตาม BCP หมดเลยนะ จะมีทางด้านของโก
หนึ่งตัว
โกนารุรอยอนนูบะแล้วก็ออราเคิลนะครับผม
แต่ไม่แค่ไม่ฟอยเท่านั้นเองอะ
แค่ไม่ฟอยครับผม
ไม่เห็นเราเลย
ก็ไป random
แบบใคร
ลืม
หลังบล็อกเอานะครับผม
ลืมไม่หรอก
ใช่ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ตีแต่ 43
Goodbye
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ